สบายดีจ้า ลุงป้าเอาอาเบิดซุผู้ซุคนเลยจ้า สิเอ็ดแห้งนะแม่
สบายดี แม่นแหละแม่สิเฮ็ดแห้ง มีคนอ่า อ่าสิเมื่อว่า บ่หรือว่าแม่นไผ อ่าสิมาแต่บ้านย่าเนาะสิฝากเมื่อสิเฮ็ดแห้งมันจั่ง ได้กินเหิงนะพี่น้องเอ้ย ถ้าฝากตัวนี้เมื่อไปแล้ว ถ้าเอ่อถ้าฝากเพราะว่าถ้าเราเฮ็ดแห้งนี่เมื่อไปแล้วเราสิปะไว้ได้กินเหิงมีแกงใส่ผักใส่หญ้ากินตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเราแหละเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ก็ซอเก็ตแล้วเรียบร้อยแล้วมีแต่นั้นแม่นางใหญ่สิเริ่มเอาขี้มันออกเลย
อืมแม่ก็สิเริ่มล้างปลาจ้า
ล้างขี้ออกก่อนค่ะ
ล้างน้ำที่สองจ้า
โอ้ไฟอีหลีน้องหกค่ะเบิ่งแหน่ค่ะ
สิเอาขี้มันออกจ้า เอาของมาห่องเอามันตั้ง
ไปบ่
แม่ก็เริ่มเอาขี้มาแล้วก็หั่นเลยจ้า เอาขี้มันออกนะเนาะ นั่นไงก็ว่าไปซื้อ
เริ่มเอาขี้ออกเทื่อละโตเทื่อละโตก่อนป้าพอดี
โอ้ดีแต่
สีแดงเลย
เอาไปกินน้ำบอมแบบนี้ไหม
บ่ได้
นะที่แต่ให้นะ
นี่เพิ่นนี่แหละดีที่สุด
นะนะนะ
อืมแม่ก็
กินน้ำเจ้า
หาจกเอาใส่เอา ขี้ออกจ้า
ทิ้งเอาไว้
ไอ้แจ่ว
เฮ็ดแจ่ว
ขี่มันมานะ
เออขี้มัน ขี้มันขี้มัน
แต่อีบ่มีแต่
จกเอา
อืม
จะมาสิออกขี้มันจริง
จนไหนยังไงจะไปหากระฟุ้ยเนาะ
เอาสีไป
อืม ละเอ็ดแล้วเลยจ้า
เสร็จแล้ว
ยังบ่ทันได้แล้วยังปาดเป็นตอนนี่ได้ลูก
อ๋อ
พอเอาอันเอาขี้มันออก
อืม
ตัดเป็นตอนเป็นตอนก่อน
มีแต่เอาขี้เอาแล้วมันอ้อเนาะ
ตัดเป็นตอนตอนตอนนะจ๊ะ แบบคือปลาแซง
อ่าขี้มันนี่เอาไปให้เอื้อยใส่หม้อแล้วมาข้างให้ลูก
อืม
เสียงเอื้อยกับน้องเลย นี่ก็บ่อยากเข้าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแห้งไว้นี่เฮาก็สิสามารถกินได้หลายมื้อเนาะแกงใส่ผักใส่หญ้าก็ได้
พอเอาหัวซิเซอร์มาเด้อ
มอดให้แม่ก่อนลูก มอดแม่ก่อน
อีแม่เพิ่นก็เริ่มซอยเครื่องเยอะแล้วแล้วเด้อจ้า
ผานบ่เข้าลูกเอ้ย
มีดมีดมีด <laughs> ตัวสุดท้าย เอ็ดตัวนี้แล้วแล้วก็ มีแต่ไปหา
เครื่องมันปรุง
เครื่องมาปรุง อืม สิซอย ตอนพอดีพอดีจ้า
อืม
แม่นบ่
แม่นแหละ คันเฮ็ดตอนใหญ่หลายย้านมันบ่แห้ง สิประมาณนี้ ทอกระดูกมันละสิใหญ่ๆแหน่
อืม
แล้วมาเสียบ หัวมันละก็สิผ่า หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย แล้วแล้ว
แล้วเลยจ้า
มีแต่สิหาเครื่องปรุงมาใส่เลยเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่เพิ่นก็สิเริ่มซอยโหซิเคอร์เซอร์แล้วเด้อจ้า อันนี้ก็คือขิง
ล้างแล้วลูก
ยัง
ล้างแล้ว
เอาจากสองโหตัว
อืม
อันนี้ก็คือปลาอันนี้อีเมเซไปเลยนะ
หัวสีไข่
อืม
หัวสีไข่หรือหัวสีเคอนี่คิงเด้อพี่น้องเอ้ย สิตำใส่เครื่องสิเอือบนี่แหละ เพื่อให้มันมีกลิ่นหอม แล้วแล้วยายอันนั้น หัวบักเทียมมาลูก หลายหลายหลายอย่างนั้น มัน แป้งนัว
เออ
เกลือ
มาคือหลายกว่าเป็นโนเนาะ
อ่ะมันรักกับย่าเลยเนาะ
ตามไปด้วย โฮซิเคอร์
หัวซี
แล้วก็ ขิง
ขิง
ยิงเถิงวิได้บ่ไหม
ลงมือตำเลยนางไง ฮะ
ลงมือเลย
ยิงเถิงวิ
บอบอ
อยู่เฮินปลอดภัยที่สุด น้องมุกอยู่ไปดิน
ขอไปนอนก่อน
ก่อน
หมดนาย
สิพากันออกมาเฮ็ดอยู่นอกเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย
ในทางโคมันเอา
หนึ่งปลาลูก
แล้วก็นึ่งป่าแน่
มันยังคาอยู่ก็เลย พากันออกมาเฮ็ดอยู่นอกนี่มนๆเด้อใหญ่เด้อ
โอเค พลังช้างมาแล้ว
เอาน้ำตาลมาหน่อยหนึ่งใหญ่อยู่ในตู้เด้อ เอาน้ำตาลใส่หน่อยหนึ่งพี่น้อง
ก็มันหวานนิดนึง
อืม นี่ เฮ็ดเมื่อให้ผู้เฒ่าเพิ่นเนาะ ก็สิบ่ได้ใส่น้ำตาลหลายย้านเพิ่นบ่มัก แต่ว่าถ้าเฮ็ดให้น้องมุกกับเอื้อยนางใหญ่ กินอยู่เรือนน่ะแม่สิเน้นน้ำตาลนี่หลาย มันอยากคล้ายๆเฮ็ดอ่าปลาหวานเลยนะพี่น้อง
เพื่ออยู่บนได้
สิกะล่นเข้าให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังเข้าในนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ใหญ่ หลังจากเราใส่เครื่องปรุงแล้วนี่ก็ แม่นางใหญ่ก็สิ ปาให้เครื่องปรุงมันเข้าไป อ่า เข้าซึมซึมเข้าไปอยู่ในซี้นในหยังก่อนเนาะประมาณแม่นางใหญ่สิปาไว้ประมาณจักห้านาทีก่อนแล้วจั่งสิค่อยมา หาไม้มาเสียบแล้วก็จั่งสิย่างต่อเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย
โอเค ก็เริ่ม มัดเตาะเลยจ้า
นั่นแหละ
อือหือ
สิเฮ็ดคล้ายๆนี่เนาะ
ลงมาอีกอ่ะ อืม สิประมาณนี้
สิประมาณนี้ลูกก็แลใหม่ให้แม่ได้ไหม สิได้ราคาก่อน
มีดนี่
ลูกเป็นผู้ เฮ็ดอันนี้ให้แม่นะ แต่ถ้าเป็นซี้ เราสิใส่เป็นสอง สองเส้นเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย
อืมแค่นี้เนาะ
อืม สำนั้นแหละ
อืมก็สิประมาณนี้เด้อจ้าคันโตเป็น สีเนาะ
คันซีนนะแม่นางใหญ่ก็สิเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้เด้อเอาเอาให้เบิ่งเบิ่งให้ใหญ่ นี่เด้
อืม
สิเฮ็ดแบบนี้ ถ้าเป็นซีนเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเป็นแบบกระดูกนี่แม่สิแม่สิใส่เฮ็ดเป็นแผ่นเป็นอันเดียว เป็นเส้นเดียว เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่สิเอาไป ใส่ในไฟเลยเนาะเพราะว่าไฟก็เตรียมแล้ว ลูกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่
อืม อืม สิได้หลายๆแล้ว เห็น อืม อันนี้เป็นพะเลออีแม่ อันนี้นะเป็นพะเลอ นี่
หัวมันหัวมัน
ใช่ลูกน้องกิตตี้แล้ว
แล้วนะพี่น้องเอ้ย สำเร็จแล้วมีแต่ถามันแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ไฟแห้งโพด มีแต่สิถาเบิ่งตอนมันอ่า แห้งเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เนาะ
โอ้ย
ได้ย้ายขึ้นมาใส่ตะนางใหม่เลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาปอนลงในนั้นแล้วไฟมันแห้งโพด สิแห้งแล้ว
แม่เอาซิมว่าวะ
คลิปนี้ยังไงขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องครอบครัวสาวภูไทยในเด้อจ้า
บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย
แม่
มีแต่สิเกี่ยมใส่ถุงแล้วก็
บ๊ายบายจ้า
สิฝากเมื่อให้ยาด้วยจ้ะพี่น้องเอ้ย
อีแม่ อีแม่